สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชฎาพร วงษ์สวัสดิ์สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ รหัสนักศึกษา 5505110067 แนะนำการใช้โปรแกรม Excel โดยการใช้สูตรคำนวณหาค่า โดยหัวข้อที่มีดังนี้ 1. เพศ 2. เพศชาย 3. เพศหญิง 5. เทียบโอน 6. เทียบโอนชาย 7. เทียบโอนหญิง 8. นักศึกษาหญิงที่น้ำหนักน้อยที่สุด 9. นักศึกษาชายที่มีส่วนสูงมากที่สุด 10. นักศึกษาหญิง ขอโทษค่ะ นักศึกษา น้ำหนัก นักศึกษาเทียบโอน 11. เกรด นักศึกษาหญิงที่ได้เกรด A นักศึกษาชายที่ได้เกรด D ค่ะ สุดท้ายนี้คือนักศึกษาที่ได้เกรด F ค่ะโอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มการคำนวณหาค่า เริ่มจากการใช้สูตร left พิมพ์เข้าไปในช่อง เพศแล้วกด enter แล้วผลจะได้ออกมา เฮ้ย ต่อไปการหาค่าคำนวณเพศโดยใช้สูตร if ผิดทางบี ต่อไป การหา ค่าคำนวณเพศหญิงโดยใช้สูตร if แล้วกด enter ต่อไปการคำนวณหาค่าเทียบโอนโดยใช้สูตร if แล้วกด enter ต่อไป การคำนวณหาค่า เทียบโอนชายโดยใช้สูตร O3 คูณ Q3 แล้วกด enter การคำนวณ หาค่าเทียบโอนหญิง โดยใช้สูตร P3 คูณ Q3 แล้วกด enter ต่อไป หาค่านักศึกษาหญิงที่มีน้ำหนัก น้อยที่สุด ผลที่ได้คือ นางสาวสิริประภา พงษาปาน และส่วนสูงนักศึกษาชาย ที่มากที่สุดคือ นายนพจร หนูพับ ต่อไป คำนวณหาค่านักศึกษาเทียบโอน โดยใช้สูตร J3 คูณ Q3 แล้วกด Enter ต่อไปการคำนวณหาเกรด ตอนต่อไป เป็นการคำนวณหาเกรด โดยใช้สูตร if แล้วพิมพ์ L3 เกรด A จะต้องได้คะแนนมากกว่า 80 เกรด B ใช้ L3 แต่ต้องได้คะแนนมากกว่า 60 เกรด C ใช้ L3 ต้องได้คะแนนมากกว่า 50 เกรด D ใช้ L3 ต้องได้คะแนนมากกว่า 30 แล้วกด Enter ผลที่ได้เราจะออกมา หาค่าคำนวณนักศึกษาหญิงเกรด A โดยใช้สูตร if แทรกลงไปในช่องแล้วกด Enter นักศึกษาชายที่ได้เกรด D โดยใช้สูตร if แทรกสูตรลงไปในช่อง แล้วกด Enter ต่อไปนักศึกษาที่ได้เกรด F ใช้สูตร if เหมือนเดิม แทรกลงไปแล้วก็ Enter ขั้นตอนต่อไปลากคอลัมน์แต่ละคอลัมน์ลงมา ผลทั้งหมด ที่ได้ก็จะออกมาทำเหมือนกันทุกๆคอลัมน์ จนถึงคอลัมน์สุดท้ายคือคอลัมน์ Z ต่อไปนะคะจะเป็นการหาค่า คำนวณขั้นตอนสุดท้ายคือการหาค่าคำนวณทั้งหมด คือเริ่มจากการหาค่าผลรวมของเพศชาย โดยใช้สูตร sum โดยแทรกเข้าไปในคอลัมน์ O แล้วกด Enter ต่อไปคือผล รวมของเพศหญิงโดยใช้สูตร sum แทรกไปในคอลัมน์ P แล้วกด Enter ผลรวมของนักศึกษาเทียบโอนทั้งหมด โดย ใช้สูตร sum แทรกเข้าไปในคอลัมน์ Q แล้วกด Enter ต่อไป ผลรวมของนักศึกษาเทียบโอนชาย ทั้งหมด โดยใช้สูตร sum แทรกเข้าไปในคอลัมน์ R แล้วกด Enter ต่อไปผลรวมของนักศึกษา เทียบโอนหญิงทั้งหมดโดยใช้สูตร sum แทรกเข้าไปในคอลัมน์ S แล้วกด Enter ถัดไปจะเป็นการหาค่าผลรวมของ เกรดเฉลี่ยโดยใช้สูตร sum โดยจะหาผลรวมของนักศึกษาหญิงเกรด A แทรกสูตร sum เข้าไปในคอลัมน์ F X แล้วกด Enter ต่อไปหาผลรวมของนักศึกษาชาย เกรด D ใช้สูตร sum โดยแทรกเข้าไปในคอลัมน์ Y แล้วกด Enter แล้วสุดท้าย หาผลรวมของนักศึกษาที่ได้เกรด F แทรกเข้าไปในคอลัมน์ Z แล้วกด Enter ผลก็จะได้ออกมา แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ